คุณเคยได้ยินความเชื่อนี้ไหมรถเกียร์ออโต้กินน้ำมันมากกว่ารถเกียร์ธรรมดา มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า มาหาคำตอบด้วยกันครับ ในอดีตย้อนไปประมาณ 10-20 ปี หรือ 30 ปีหลังก่อนหน้านั้นนะครับ มันเป็นความเชื่อที่จริงครับ เหตุผลเพราะว่ารถเกียร์ออโต้ในยุคนั้นนะครับ มันมีอยู่ 3 สปีดหรือ 4 สปีดเท่านั้นเอง ปัจจัยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันรถยนต์ เรื่องเกียร์ก็มีส่วน แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือรอบเครื่องยนต์ครับ รอบเครื่องยนต์ยิ่งสูง การบริโภคน้ำมันก็ยิ่งมากตาม รถจอดอยู่เฉยๆ ถ้าคุณเบิ้ลคันเร่งนะครับ เบิ้ลวึ้นวึ้นวึ้นอย่างเงี้ย ก็ยิ่งกินน้ำมันนะ กินน้ำมันกว่าคุณวิ่ง 110 120 ด้วยซ้ำเกียร์ออโต้อย่างที่ผมกล่าวไปก็คือ 3 สปีดหรือ 4 สปีดเนี่ย เวลามันจะเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งเนี่ย มันจะลากรอบค่อนข้างสูงมากๆ เกียร์ 1 ไปถึงเกียร์ 2 เนี่ย เวลาเปลี่ยนเกียร์มันอาจจะลากรอบไปถึง 2,000 หรือ 3,000 รอบ เพื่อที่จะเปลี่ยนเกียร์ออโต้ให้มันเป็นเกียร์ที่ 2 หรือเกียร์ที่ 3 นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้มันกินน้ำมันมากกว่าปกตินั่นเองอ่ะแล้วทำไมเกียร์ธรรมดามันประหยัดกว่าล่ะ ก็เพราะว่าเกียร์ธรรมดาเวลาคุณเข้าเกียร์1ใช่ไหมครับ มันเลื่อนความเร็วไปได้สักพักหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนเกียร์ คุณจะไม่ปล่อยให้รอบมันสูงขึ้นเกินไปใช่ไหมครับ สมมติว่ารถเกียร์ธรรมดาผมขอติ้งต่างเหมือนรถสมัยก่อนก็คือ 5 เกียร์เนาะ เกียร์ 1 ไปเกียร์ 2 นี่คุณไม่มีทางลากรอบไปถึง 4,000 5,000 รอบแน่นอนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเป็นเหตุผลทำให้เกียร์ธรรมดาในยุคก่อนมันประหยัดน้ำมันกว่าเกียร์ออโต้เพราะรอบเครื่องยนต์คุณใช้ไม่สูง get idea ใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับ เหตุผลเพราะว่าเกียร์ออโต้ในยุคปัจจุบันมันเริ่มต้นที่ 6 สปีด 7 สปีด 8 สปีดแล้ว ยิ่งสปีดยิ่งเยอะนะครับ แปลว่ารอบในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้สูงมาก มันอาจจะเปลี่ยนจากเกียร์ 1 เป็นเกียร์ 2 เนี่ยตั้งแต่รอบ 1,500 รอบหรือ 2,000 รอบ ซึ่งมันส่งผลทำให้รอบเครื่องยนต์เนี่ยใช้ไม่สูงจนเกินไป ผลตามมาก็คือการบริโภคน้ำมันที่มันไม่เยอะเกินไป นั่นแหละครับเหตุผลที่เกียร์ออโต้สมัยนี้มันประหยัดกว่าเกียร์สมัยก่อน ดังนั้นแล้วความเชื่อในสมัยก่อนนั้นถูกต้องครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะคุณอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเอ้าก็ในเมื่อสมัยก่อนเกียร์ธรรมดามันประหยัดกว่า ตอนนี้มันก็ต้องประหยัดกว่าสิโอเค คุณลองนึกตามนะครับ ปัจจุบันนี้เกียร์ออโต้มันมีการเปลี่ยนเกียร์ที่ชิดมากกว่าเดิม ถ้ามันเป็นเกียร์ออโต้ประเภท CVT ยิ่งเนียนเลยนะครับพอยิ่งเนียนเนี่ยการแกว่งของรอบเครื่องยนต์มันยิ่งแทบจะไม่มี แล้วมันมีก็มีน้อยมันส่งผลทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วคุณจะขับรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยให้มันเก่งเหมือนเกียร์ออโต้ได้ไหมล่ะคำตอบก็คือได้แต่ยากมากๆ การที่คุณจะเปลี่ยนเกียร์จังหวะเกียร์ 1 ไปเกียร์ 2 คุณจะต้องมีการเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ถอนคลัตช์แล้วก็กดคันเร่งใช่ไหมครับซึ่งออโต้รอยต่อตรงนั้นมันไม่มี แปลว่ารอบเครื่องยนต์มันแทบจะไม่ยกไปยกมา ถ้าคุณจะขับเกียร์ธรรมดาให้ประหยัดน้ำมันกว่าเกียร์ออโต้ในยุคปัจจุบันคุณจะต้องขับเก่งมากๆ เกียร์ออโต้ในยุคปัจจุบันนี้มันมีประเภทไหนบ้างไว้ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับแล้วคุณล่ะคุณยังอยากใช้เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาอยู่ตอนนี้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ